สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดิน พี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 จ้าพี่น้อง มาจ้า มาหาเก็บเห็ดจ้า เขาว่าเห็ดหลงฤดูมันออกจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าอีได้อีหมานปานใด ถ้าผู้ใดมักคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเก๊กนำเด้อจ้า เห็ดระโงก เห็ดนาเซาอีออกบ่พี่น้อง โคกน้องเก๊ก แต่ทางอื่นเขาออกเนาะพี่น้อง ลองมาเบิ่งซื่อจ้า ไปกันจ้า จ้าพี่น้อง เห็ดตะไค เห็ดหลงฤดูพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง เบิ่ง เห็ดตะไคจ้า โอ้ พี่น้อง เห็ดตะไคสวยๆเลยจ้า พี่น้องจ้า เบิ่งเลยจ้าพี่น้อง ว้าว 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 พี่น้อง เบิ่ง มันออกมานี่ เห็ดนาเซาพี่น้อง เฮ้ย กำลังออกมา จุกกุกจิกกิก นี่จ้าพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง เห็ดหลงฤดูพี่น้อง ใส่ไว้ พี่น้อง เจอเห็ดระโงกขาวจ้า อีกดอกหนึ่งพี่น้อง จ้าพี่น้อง อุ้ย เห็ดระโงกขาวจ้า เห็ดหลงฤดูเด้อพี่น้อง เห็นบ่ จ้าพี่น้องเบิ่ง สามไข่จ้า นี่จ้าพี่น้อง งามๆ เลยจ้า ระโงกขาวจ้า จ้า นี่จ้า พี่น้อง นี่พี่น้อง จูม จูม จูมอีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว จูม เนาะ ดอกไอ้เนาะ เออเวอร์อยู่ โอ้ มีจูมน้อย ไปพี่น้อง เดิน เดิน ไปหาเห็ดกัน หนาว อากาศเย็น เห็ดหลงฤดูจ้ะพี่น้อง ตีนก็เจ็บ น้ำปัก โอ้ย เดินขะเยงขะเยง ขึ้นโคก บ่ได้เอาต่ามาให้น้อง เอาต่ามาก็ดีอยู่ซะนะ ที่ถาด นึกว่ามันอีบ่ออก ก็เลยเอาแต่ถุงยางมา แต่ก็ได้อยู่ บ่เป็นหยัง ใส่ถุงยางก็ได้ หาไปที่เดิมของเราที่เราเคยหาแหละ ไป นี่ฮอดบ่ มัน อ้าว นี่มันก็เห็น ดอกตูมตะมุตะมิจ้า จ้าพี่น้อง จูมจ้า จูมจ้า จูมอีกแล้วจ้า จ้าพี่น้อง จูมจ้า บรรยากาศเงียบสงบมากพี่น้อง บ่มีไผมาเนาะ เพราะว่าเขาบ่รู้ว่าเห็ดออกเนาะพี่น้อง น้องเกดก็มาซื่อๆ เลาะเบิ่งไปซื่อๆ เลาะดูเลาะไป เผื่อมันเจอ พี่น้อง จูมอีกแล้วจ้า จ้า โอ๊ย เห็ดหลงฤดู เพีย พี่น้อง เพีย เพีย สั่นพี่น้อง แล้วเก่งให้แล้วกูครับ โอ้ย หน้าเขียวเลย นี่ นี่เนาะ เห็ดระโงก จ้ะพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง โอ้ย ไม่ โอ้โห พี่น้อง เห็ดบดเฒ่าน้องเกดก็เอาใส่นำกันแล้ว ขอไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านพี่น้อง ว่าได้หลายปานใดจ้า บ้านแล้วจ้าพี่น้อง แยกเห็ดบดเฒ่าออกก่อนจ้า
เอากระโหลกนี่จ้ะ โอเค นกมา ออกก็ออกอีก
บดเฒ่าออกก่อนจ้า เห็ดหลงฤดูจ้า วันที่ 21 นะจ้า วันเนี้ย
เห็ดหลงฤดูอะ
หลงฤดูอะ ฤดู ดูเลือดแก้วไป
โอ้
ปีนก็บ่ได้หรอ เอ้ย เราบอกไปเฮ็ดคือมันจะคนประมาณนี้นะ ถ้าบอกกับนี่คือมันดอกนึง สี่เหลี่ยมนะ เห็นบ่
ยัง
เออ ถ้าบ่เสียเฮียงเนี่ย เนี่ย มันขมนะ แต่มันก็กินได้ แต่มันมีขม กินไป
แกงให้น้ำหน่อยสุกมาเลย ลูกอะ ล้างไว้ โอ้ย เนี่ย นี่กัน เนี่ย ฟ้าฝนก็ตกมาเป็นปีเป็นเดือน เห็ดก็ออกอยู่เลย
ออกมาจากปี
เออ พอดีเลยเนี่ย เอาข้าวไปสีแล้ว ปิ้งไว้ แต่งข้าว บ้านเราอยู่บ้านเรา จะกินนะ จะกินนะ ติ๊กๆ เดี๋ยว น่ากินติ๊กๆ เดี๋ยว อย่า จุ่มเข้าดิ จะเอาหมด ไปหาน้ำไผ่ก็ได้นะ พูด เจ็บ มาติ โอ้ ใหญ่ครับ โอ้โห ได้คู่ฮักกับคนมามื้อเนี่ย ฮักก็ได้คู่ ฮักก็ได้คู่ ที่เขาเก่า ได้ให้เมปูที่มาออมรถเจ้า เขามันยังเห็นมันอยู่ในลมหมดแล้ว มันเป็นข้าวเจ้าสูงเลยเนาะ มันฝนตกมาลม เก็บเห็ดเด้อ เก็บเห็ด ข้าวเจ้าสูง โอ้ย ไปหันไปจังนี้ ข้าวเจ้าตามนี้ แข็ง
เอาข้าวเจ้ากลางคนอย่างนี้ ไปนั่งนั่งอยู่นี่ มันตามนี้ ข้าวกลางเจ้า ข้าวกลาง
ข้าวกลาง ข้าวเจ้า ข้าวกลาง
นี่คือใครเป็นข้าวเจ้าที่
มันของเนี่ยมันกินดูมันเสียมันไม่ใช่มันนี่หนังเก๊ะกินอยู่ มันเสียอยู่มัน มันจะเป็นไข่อุ้มๆ เนาะ
อันนี้ทำไมมันมาไม่เป็นทางกับเขาเนี่ย
ตีลังกา ตีลังกา มันปีนป้ายไป
ไปไหนก็ได้ ช่างมัน นี่จ้าพี่น้อง เห็ดหลงฤดูนะจ้าเนี่ย
ฝนก็ตก
จ้า ผู้ใดมักคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้อง แม่ก็เอ่ยล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็ดนาเซาจ้าพี่น้อง ได้ห่ออยู่ห่อกินเด้อเฮีย งามเฮีย ใครจะเชื่อ เตรียมตัวจี่แล้วจ้า ปิ้งแล้วจ้าพี่น้อง
จะหอมหรือเปล่า
ยังไม่มีกลิ่นหอมเลยจ้า มันไม่ฤดูมันเนาะ